ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
โอเค เรามา
ขอบคุณมาก
จัดหนักกันก่อนเลยเกมแรกของวันเนาะพี่แบงค์
อ่ะ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเสียงก่อนนะครับ
เอาเลยครับ เดี๋ยวมีเพิ่มเสียงเล็กน้อยปึ๊บ
โอเค
โอเค เอาเลยครับเบแม็กซ์โอ้ แล้วเหมือน โอ้โห ติดแดงครับพี่แบงค์มาถึงก็เอาเลย แต่ว่าโอเคครับ ยังได้อยู่นะ ดีว่ายังไม่เสีย turnover ไปครับตรงนี้
แต่ผมก็เปลี่ยนตัวนะฮะเป็นลูก้านะฮะถือบอลนะ ไม่มีใครหลุดเนาะถ้ามีใครหลุดแจ้งนะ
แล้วก็โอ้ เอาเลยครับ เปิดไปก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ซ้อมพร้อมแข่งครับ ออกนำดาร์กดำไปก่อนนะ
ใช่ฮะมีการโยกหนึ่งทีอันนี้เสีย stamina ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับอ่า skill ม้วนตัวของ Booker ครับเขาจะวิ่งช้าลงสังเกตปะ
อืม
เอฟ สิบเอ็ด นะ
คือมี stamina ด้วย
ใช่ฮะ
ต้องคำนึงในถึงในจุดนี้ด้วยนะครับ
แล้วยิงโล่งเลยหรือเปล่าเรียบร้อยครับ
และตรงนี้โอ้ แล้ว wide open ครับ ตรงนี้
ตัวนี้ confirm อยู่แล้วนะครับสำหรับเดวิน
คือ
Booker ครับยิงลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
สกรีนได้สวยมากนะ
สำหรับสองแต้มอะ
อืม
ใช่ครับ เบรแม็กส่งไปที่กิ๊กฟรีแล้วเรียบร้อยเลยฮะสามคะแนนครับ
โอ้แล้วเดี๋ยว โอ้โห
ผมจะบอกก่อนว่าตัวนี้มี
เหมือนจะ
skill ในการส่งบอลเขาเรียกว่าบอลนุ่มครับพี่
อืมยังไงครับพี่แบงค์
พอบอลเนี่ยมันไปถึง พอบอลมันไปนุ่มๆใช่ไหมพอนุ่มปุ๊บเพื่อนยิงแม่น
อ๋อ
อ่า
อะฮะ wide open ครับ
อุ้ย
เหมือนเหมือนใช้แบบเดิมเลยนะ เหมือนเอาโยคิชมาสกรีนครับ แล้วก็อาศัยจังหวะนั้นในการยิงแล้วก็เป็นเขียวเข้าไปเลย แล้วโอ้โห เมื่อกี้ยังเพิ่งคุยเรื่องบอลนุ่มยังไม่จบเลยครับตรงนี้
ใช่ฮะ แอบมุมซ้อมเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของ
ก็ อืม
ไอ้ Booker ฮะ เอฟ สิบเอ็ด ครับเราเรียบร้อยครับ Euro step ฮะ
โอ้ open layup แล้วคือเหมือนกับว่า อ๋อ ถ้ารับบอลจากบอลนุ่มก็คือสามารถจะชูได้แม่นขึ้น อันนี้ผมเข้าใจถูก
ใช่ครับได้ทุกตัวในเกมเลยฮะ
อืม
อ่าเฉพาะตัวนี้นะเฉพาะลูก้าลูก้าดอนจิกจ่ายนะถ้าตัวอื่นไม่นับนะฮะ
อืม
มาแล้วฮะชนไปหนึ่งที
อาจจะรู้แกวแล้วนะ ว่าเขาจะเอาตัวมาสกรีน เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะโดนรูปแบบนี้ครับ แต่คราวนี้โดนรบกวนแล้วแบบเบาๆนะ
ใช่ครับ
ไลท์ที่ contest ไม่ลงแต่ว่าตรงนี้ก็ไลท์เหมือนเดิมครับ
ลงแล้วฮะ
แต่ว่า อืม นั่นแหละครับ
ข้อดีของ Booker คือมันยิงแสกโคตรแม่นเลยฮะในเกม มันเป็น exclusive ครับคือมันเป็นตัวเดียวที่มันยิงแบบ
อืมโอ้
แบบ
โอ้
กลวยมันจะลดข้างๆ
อา โอ้ แล้วเหมือนชนมึนไปครับ แต่ว่า อืมส่งให้
อุ้ย
โอ้ แล้วเหมือนจัดเลยครับ ตรงนี้ โอ้โห พี่แบงค์ อย่างนี้เรียกว่าลักไก่ได้ป่ะครับตรงนี้
โอ้โห ผมเรียกหมาแก่ฮะช็อตนี้
โอ้โห <laughs> โอ้โห
เรียกหมาแก่ฮะ
แล้วคือจัดเลยครับ เป็น เก้าต่อหก ครับตรงนี้ครับ โอ
อุ้ยคอสสวยแล้วเรียบ้ร้อยครับ dribbling shot
โอ้ แล้วกลายเป็นว่า Booker ทำคนเดียวครับ ตรงนี้ทำคนเดียว
ผมว่า Booker นี่เหลือร้ายเหมือนกันนะ ช็อตเนี้ย
และดูครับ โอ้โห แล้วเหมือน step back แล้วตรงนี้ อื้อหือ เหมือนจะไม่กล้าครับตรงนี้ ฝ่าเข้าไปแล้วก็ reverse dunk ไปเลยครับ
อุ้ย
ตรงนี้ครับ สิบเอ็ดต่อแปด ครับ ตรงนี้ไม่ซ้อมพร้อมแข่งครับ โอ้โห เอ ดี ช็อตนี้ ตึ้มบัม
เจ้าแชทบอกว่าไม่ร้อยแล้วครับพี่แบงค์เพื่อนผมลงไม่ลงอย่างบ่อยฮะ
เรียบร้อยไปเลยครับ
อาร์ หก ฮะ
อือฮึ อันนี้ก็น่าจะต้องใช้บริการ Maru Shop เนาะ ให้มันเป็นอาร์เจ็ด
ใช่ฮะ
เสียหน่อย
อ่าหรือไม่รูนคุณอาจจะไม่ถึงนะระดับโค้ชอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเติมเพิ่มนะฮะมารู้ช็อปนะ
อืม อืม อาจจะต้อง ใช่ครับ ถ้าไม่ลงแสดงว่าเราไม่ได้ไม่เก่งครับ
อุ้ย
เรายังเติมไม่พอนั่นเอง
แล้วตบได้ไงไอ้เอดีลูกเมื่อกี้นะ
อ้าว แล้ว อ้าว อ๋อ แต่ยังได้อยู่เนาะส
เอ้า
โอ้โอ้แต่ติดแดงครับ
ติดเรียบร้อยครับ
โอ้โฮ น่าจะไม่ลงแน่นอนครับ และตรงนี้ครับ Turnover มาแล้วครับ และเวลาด้วยความที่เหลือ ห้าสิบ วิสุดท้ายด้วยครับ
ไม่รีบนะ
โอ้อาจจะ อืม อาจจะไม่ต้องรีบร้อนแล้ว อื้อฮือ โอ้โฮ แล้วดูพลิ้วมากครับ
โอ้โห
Floater ช็อตนี้ไป โอ้โฮ ง่าย ๆ เลยครับ Baymax ช็อตนี้
อุ้ยจดตอนนี้ผมว่าแอบแอบแอบสอนมวยนิดนึงนะกระโดดออกแล้วกลับเข้ามาฮะอุ้ย
อืม โอ้ แล้ว อ้าว
โอ้โหเนี่ยลงไม่ลงก็สามแต้มฮะ
โอ๊ยแต่เกี่ยวไม่ลง โอ
อ่าข้อเสียอย่างเดี้ยวของ Booker นะครับคือยิงสามแต้มไม่แม่นฮะ
คือยังไงครับ? อ๋อคือโอ้แล้วเหมือนอื้อฮือ
เรียบร้อยครับสกายสแกตเตอร์
Block and Catch เลยครับตรงนี้ครับ โอ้ แล้วตรงนี้เหมือนกับว่า โอ้ แต่เหมือนจะไกลไปหรือเปล่าครับพี่แบงค์ โอ้ แต่ก็ยังได้อยู่ครับ สิบสามต่อสิบเอ็ด และตรงนี้เหลือเวลา ยี่สิบห้า วินาทีสุดท้าย แต่ว่าถ้าใช้ท่าไม้ตาย
ก็น่าจะปิดยากแล้ว
ก็ อาจจะปิดยากครับตรงนี้ โอ้โฮ ดูครับ Flashy Pass ส่งไปเรื่อย ๆ ครับ ส่งไปเรื่อย ๆ ส่งไปเรื่อยๆ
แชทแชทถามว่าเติมร้านไหนครับเติมมารู้ช็อปครับผม
ครับ อืมคุณสมบัติ
เป็นร้านที่เติมแบบบริการแบบสิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มนะใช้กันได้นะครับเขาจะจ้างผมต่อนะสปอนเซอร์จะได้เยอะ
อืม แอท Marushop
ใช่
แอท Marushop โน หนึ่ง ครับ ทาง ไลน์ หรือว่าทาง Facebook ได้เลยนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ
เฮ้ย
เรียบร้อยว่า
หนึ่งหนึ่งวินาทีก็ก็ก็นานไปคุณจำได้ไหมเมื่อวานอ่ะ
อ้าว แล้วเหมือนกับ โอ้โฮ นานไปครับตรงนี้แล้วตัดสินใจ
ไม่ทัน
โอ้โฮ ไม่ทันครับ เพราะว่ามันเหลือ ศูนย์ แล้วเนาะ แทบจะแบบ ศูนย์ จุดนิด ๆ แล้วครับ
ใช่ครับเรียบร้อยแล้วครับ
ตรงนี้ก็เป็นไม่ซ้อมพร้อมแข่งครับ ก็จัดการไปได้ ก็เหมือนที่พี่แบงค์บอกนะ มีช็อตสอนมวยเยอะเหมือนกันนะ กับทาง Baymax ครับ ที่แบบว่า
ใช่
เออ เหมือน เหมือนจะพะวง สาม แต้มมากไป สำหรับทาง Dark DUM เนาะ ไม่ได้ระวังครับว่า ก็คือวิ่งเข้าไปแบบ Floater ง่าย ๆ วิ่งเข้าไป Open Layup ง่าย ๆ เลยก็ อืม ก็ตามที่คาดไว้ครับ Dark DUM สิบเอ็ด แต้มมาจาก
อุ้ยแต่แต่แต่ว่า
Booker หมดเลยนะ
Booker ยิงไม่ลงลูกสองลูกนะคือคือความพลาดคือยิงไม่ลงจริงคือข้อเสียของบุ๊กเกอร์มันคือยิงไม่ลง
อืม อย่างที่แบงค์บอกนะข้อเสียที่ข้อเสียที่
สามแต้มใช่
ที่แบบว่าอยู่ตรง three points ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีหลาย ๆ รอบเลยที่แบบว่าได้ three points นะ แต่ว่า อืม นั่นแหละ พอต้อง พอจังหวะที่มันได้ สาม แต้มจริง ๆ แล้วที่ต้องยิงลงไปเนี่ย พอเทียบกับตัวอื่นแล้วมันน่าจะไม่เท่า
เขาเรียกว่าช็อตสำคัญยิงหลังสกรีนโจคิดซึ่งมันบัฟแล้วแต่ว่ามันไม่ลงครับแต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
trick ของ Booker คือถ้ายิงลูกแรกลงไปแล้วเนี่ยลูกต่อไปไลลี่ contest อ่ะมีโอกาสลงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อื
ก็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 จะเป็นข้อดี
ม ก็แสดงว่าน่าจะต้องเน้นเป็น two points แต่ว่า โอ การ์ดดำครับพี่แบงค์
ครับผม
โอเค เรามาเริ่ม jump ball กันก่อนครับ
ผมจับ
โอ้แล้วเหมือนจะเป็นดาร์กดำนะ
ที่ ผมจับไปที่ดาร์กดำแล้วกันนะ
เหมือนจะดาร์กดำจะได้บุกก่อนครับ
นี่ครับเอฟ สิบเอ็ดนะ
ทาง Booker เหมือนจะเล่นมุกเดิมนะ จะให้ทาง
อุ้ย
โอ้ แล้วเหมือน step back สวยมากครับตรงนี้
นี่ไง
โอ้ แต่นั่นแหละครับ
ไม่ลง <laughs> อย่างที่บอกฮะ
โอ้คือ คือ คือไม่ได้ทำผิดพลาดเลยเลยนะครับ โอ้ แล้วดูตรงนี้ครับ ไปกัง ไปพะวงทาง Greek Freak ครับ ที่ออกไปทางเส้น สาม แต้มครับ กลัวว่าจะโดน สาม แต้มก็เลยโดน สอง แต้มไปก่อนครับ
ใช่ครับ
และตรงนี้ โอ้โฮ เหมือน Booker จะ สอง รอบแล้วนะครับ จากเกมที่แล้วด้วยครับ โอ้ สาม แต้มไม่ลง โอ้
ค่อนข้างมีปัญหานะฮะ
โฮ อืม คือด้วยความที่พี่แบงค์แจ้งไปแล้วด้วยครับว่า ตัวนี้ค่อนข้างที่จะ สาม แต้มไม่ค่อย โอ้โฮ แล้วยิ่งโดนรบกวนระดับปานกลางอย่างงี้ นั่นแหละครับพี่แบงค์ เสียไปอีกแล้วครับตรงนี้ครับ โอ้โฮ กลายเป็นเสียให้ไม่ซ้อมพร้อมแข่งไปอีกแล้วครับ
เอา อุ้ย
แล้วตรงนี้
อยู่อยู่ไกลเกินนะ
อยู่ไกลเกินไปหน่อยครับ
มองไม่เห็นนะ
และตัว โอ้โฮ ส่งสวยมากครับพี่แบงค์ เรียบร้อยครับ dunk ไปงี้ง่าย ๆ ครับ Swap G โอ้ ตรงนี้ลำบากแล้วครับ Booker ครับ ตรงนี้จะเล่นยังไงครับ คือก็น่าจะต้องเล่น สอง แต้ม แต่ว่า โอ้โฮ ถ้าโดนนำไปเรื่อย ๆ อย่างงี้ มันไม่น่าจะเป็น โอ้ แล้วดูครับพี่แบงค์เหมือนจะเร่งไปหน่อยครับ แต่ว่าโอเคครับ ยัง rebound ได้อยู่ และตัดสินใจจัดเลยครับ แต่ตรงนี้เป็น Light Contest ครับ แต่ว่าเป็น สอง แต้มเนาะ
ครับผม
อา อาจจะต้องเน้นเป็น สอง แต้มก่อนนะพี่แบงค์ เพราะว่า สาม แต้มนี่ดู ดูท่าทางจะ
เฮ้ย ผมผมรู้แล้วว่าทำไมเขาถึงถึงยิงไปฮะ นี่ฮะสกายเซปเตอร์ก่อนฮะ
อื
คือบูเกอร์เนี่ยมันยิงเก็บ
ม
stack สองลูกครับแล้วลูกสามเนี่ยมันจะมีโอกาสลงแบบสูงมากๆฮะ
อืมและตรงนี้ครับ
เรียบร้อยครับ single row จากนี้
อา
แม่
ก็มา Lay up แบบชิล ๆ
วางปากผมยินดีต้อนรับสามร้อยคนด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยฮะ
สบาย ๆ ครับตรงนี้ก็ โอ้สามร้อย แล้วโอ้
โอ้ขอบคุณมากเลยฮะ
สามร้อยเก้า คนแล้วนะครับ สามร้อยสิบ คน โอ้โฮ สุดยอดจริง ขอบคุณทุก ๆ คนด้วย และตอนนี้ครับ กลับมาดูเกมครับ โอ้ แล้วเหมือนทาง Dark DUM ได้ Possession ไปแล้วครับพี่แบงค์
ครับผม
อื้อฮือ
ปั๊มมาหนึ่งจังหวะแล้วยิงเลยครับไลฟ์ลี่ไม่ลงครับเพราะเป็นสองคะแนนครับยังไม่ได้เก็บ
โอ้ อืม
stack ไว้ครับ เป็น layup
ไม่ลงครับและ
หนึ่งลูกนะ
และ ทาง Swap G ครับ ยังไง เหมือน Doncic จะว่างอยู่ แต่เหมือนจะเป็นตัวส่งนะ โอ้โฮ พี่แบงค์ pump fake โอ้ แล้ว Step back แต่ว่าโอเคครับ
โอ้โห
ยังครับ ยังไม่ทำครับ แล้วตรงนี้ โอ้ ชนไปมึนแล้ว ตรงนี้ครับ โอ้ แล้วยิงเลยครับพี่แบงค์ Wide Open โอ้โฮ
นี่ฮะ ข้อดีเลยฮะ
ใช่ ทั้งส่งทั้งยิงครับ โอ้โฮ Doncic สาม แต้ม อ้าว แล้วเหมือนจัดเลยครับ อันนี้ อันนี้คือหมาแก่เปล่าครับพี่แบงค์
ไม่ครับอันนี้มั่วจะนี้
ฟอร์มนี้
ยิงเหลืองครับเอาแล้วครับ
<laughs> โอ้แล้วเหมือน โอ้โฮ เร่งกันแล้วครับ โอ้เอาละครับ
ข้างนะฮะ Booker บอกข้างนะฮะ
ขอยิงแสกไว้ก่อนครับตรงนี้
ไปเก็บมาเพื่อน
เป็นเจ็ดต่อหก
ไม่ไม่แต่แต่แต่ลูกหน้าผมว่าสามแต้ม
ครับ
Booker ลงร้อยเลย อ่าผมกล้า prediction เลย
อืม
Booker นี่เก็บไว้ปิดเกม
และตรงนี้ครับ ก็ต้องดูกันครับว่าจะทำได้ไหมครับ ถ้าจะเอาปิดเกมช็อตนั้น แต่ว่าตอนนี้ครับ เหมือน <tsk> นิ่งมากเลยนะ ไม่ซ้อมพร้อมแข่งเนี่ยเหมือนไม่ค่อยรีบ
อุ้ย
โอ้ แล้วดูครับ
เอาแล้วครับ
อ้าว
มีปัญหาแล้วครับ
เอาแล้วครับ เป็นปัญเป็นปัญหาแล้วครับตรงนี้เกิดเกิดปัญหาขึ้น
สองแต้มก่อนไหมผมว่าสองแต้มก่อนไหม สองแต้มก่อนไหม
ถ้าสองแต้มผมว่าน่าจะดีกว่าครับ แต่ว่าตอนนี้อาจจะต้องดูการเล่นนิดหนึ่ง อ่า มี Booker ครับ ไถมาแล้วเหมือนจะ โอ้ pump fake ไปตรงนี้ โอ้โฮ แล้วเหมือนจะเอา สาม เลยครับพี่แบงค์แต่เป็น Moderate
เฮ้ยไม่ลงเหรอ
แล้วไม่ลงพี่แบงค์ อ้าว
เฮ้ย
ถ้าใช้ ถ้าใช้ท่าไม้ตายไปเรื่อย ๆ แล้วยิงทิ้งไปสักลูกหนึ่งแล้ว โอ้ สาม เหมือนไม่เอา แต่ว่า อื
มั่วนะ
ม Heavy ครับอ้าว
เอาแล้วครับชิปหายแล้วฮะ
เอาแล้วครับ
ช็อตนี้
อันนี้ เหมือนจะเร่งไปหน่อยหรือเปล่าครับ โอ้โฮไม่ต้องรีบยิงก็ได้แล้ว
เฮ้ย
เหมือน Heavy ครับพี่แบงค์
โอเค
แต่ว่ายังได้อยู่ ยังได้อยู่ แล้วยังไง ยังได้อยู่ แล้วส่งไปที่ Jokic ไปแล้วครับ Booker แล้ว โอ้โฮ ตอนนี้มั่วซั่วตัวเลยโอ้
สามคะแนนเรียบร้อยกรี นเรียบร้อยฮะดีฟทรีฮะ
เรียบร้อยครับ แล้วเป็น สาม แต้มด้วย อาจจะต้องส่งแล้วยิงเลยครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ ก็นั่นแหละครับ โอ้ เป็น Dark DUM ครับ ตีกลับมาได้เนาะ
เอาแล้วครับหนึ่งหนึ่งขึ้นมาทันทีเลยฮะกลับเข้าสู่เกมทันทีครับสำหรับดาร์กดำฮะ
โอ้ เอ๊ผม ผมว่าเขามี มี มีแต้มอยู่ในมือแล้วนะ ไม่ซ้อมพร้อมแข่งเมื่อกี้
ใช่ฮะ
คือเขาแค่ส่งไปเรื่อยก็ได้แล้ว แต่เหมือนตัดสินใจไป เหมือนจะเอาแบบอีก เหมือนจะเอาอีก แล้วกลายเป็นว่าติดแดงครับ โอ้โฮ แล้วเสียเลย เรียกว่าเสียเลย ใช้คำนี้ครับ โอ้โฮ แล้วกลายเป็นว่า Booker เขาไม่เอาแค่ สอง ครับ เมื่อกี้เขาเอา สาม เลยครับ
เหมือนจะเอาให้ได้ด้วยนะฮะเมื่อกี้
อืม
เป็น
ตะกี้มองว่า โอ้โฮ ทาง <tsk> แหมไม่ซ้อมพร้อมแข่งนี่
เดี๋ยวนะผมขอแซว Booker นิดนึง Booker เนี่ยยิงไปลูกที่ห้านะฮะ
<laughs>
<laughs> สำหรับสามแต้มนะลูกที่ห้านะฮะ
แล้วแล้วพี่แบงค์ดูครับ ดูว่า เก้า แต้มแต่ เอฟ จี ประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ฮะโอ้โห
<laughs> แต่ แต่ไม่เป็นไรครับ สถิติก็คือส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าคนเราดูที่แต้มครับ โอ้โฮ แล้วตอนนี้กลายเป็น Dark DUM ครับ ตีเสมอมาแล้วนะ เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ครับ คือ อืม
ทั้งชนทั้งยิงทั้งส่งแต่บุ๊กเกอร์แสกดีกว่า
อืมเหมือนเหมือนเขาดเหมือน เหมือนเขาจะ All around เนาะ แต่ Booker เขาจะ จะการยิงค่อนข้างที่จะสบายกว่าแล้วกัน เพราะสามารถแสกได้เนาะ
ใช่
อืม และดู อืม Step back นิดหนึ่งครับ ตอนนี้อาจจะต้องเร่ง อาจจะต้องไม่ประมาทหน่อยนะ ไม่ซ้อมพร้อมแข่ง เพราะเกมเมื่อกี้ก็เหมือนกับว่าจะมีเกมที่ สอง ในมือแล้วครับ แต่ว่านั่นแหละครับ
ใช่
ทำหลุดมือไปแล้ว Momentum อาจจะมาที่ทางด้านของ Dark DUM เลยนะ
แล้วดีเลยครับลูกนี้ยูโร
อืมและมาที่โอ้แล้วดูอยู่อื้อฮือ เชียร์ยูโรครับ Aerosoft เชียร์ยูโรครับอันนี้
<laughs>
ถ้ายัง Aerosoft ดูอยู่ก็สามารถสปอนได้
นี่
อืม แวะ แวะไป แวะนู่นแวะนี่หน่อย
แวะขายเรื่อยแจก
แวะขายหน่อย อา เผื่อ เพราะตอนนี้เงินรางวัลเนี่ยอยู่ที่หมื่น รวมที่ หมื่นเจ็ดพัน บาทนะ
ใช่ที่ที่เป็นเงินสดถ้ารวมเลเซอร์โกด้วยก็สองหมื่นบาทครับ
อืม ใช่ครับ อือฮึ
เฮ้ยอุ้ยน่าขึ้นเองเลยฮะ
แต่ดู อืม เหมือน เหมือนไม่เอานะ โอ้ โอ้โฮ แต่ โอ้โฮ
เดี๋ยวเรียบร้อยครับ
พี่แบงค์ ตัวค่อนข้างคล่องตัวอยู่นะครับ สำหรับ Doncic เนี่ย
ใช่ฮะมันจะหมุนตัว
คล่องตัวมากครับ โอ้โฮ แบบ กระชากทีเดียวหายเลย คือเมื่อกี้เขาขึ้นได้ตั้งนานแล้วนะ แต่ว่า อืม ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายก็เริ่มมาขึ้นทีหลัง แต่ก็ทำได้ครับเป็น สี่ โอ้โฮ แล้วเหมือนยิงแสกเลยครับตรงนี้
ลูกนี้ลง ใช่ฮะบนเห็นเลย
โอ้นั่นแหละครับ ก็ตามที่พี่แบงค์ได้แจ้งเลยครับว่า เป็นตัว ที่
ตัวมันค่อนข้างเก่งฮะยิงแสก
ที่ เรียกว่าแสกอย่างเดียวอะ ไม่สนลูกใครครับ
มันมีอย่างเดียวเลยครับมันไม่มีอะไรเลยครับอย่างอย่างอื่นคือไม่เก่งเลยฮะเก่งอย่างเดียวเลยคือยิงแสก
อืมคือ เน้นยิง โอ้ แล้วดูครับแสกบ้างครับตรงนี้
อ่า
แต่อาจจะ อาจจะไม่ใช่ อาจจะคนละอารมณ์นะ อันนี้ ไม่ใช่ Booker ครับ เป็น Heavily ไปช็อตนี้แล้วโดน Booker rebound มาด้วย แล้วตรงนี้ครับ พยายามที่จะขึ้น แต่ว่ายังดักได้อยู่นะ อืม
อุ้ยหมาแก่ครับจอนี้เรียบร้อยเลยฮะโอ้โห
โอ้ แล้วเหมือนอ้าว เหมือนเน้นจังหวะยึกยัก แล้วพอ Doncic ถอยไปนิดหนึ่งคือจัดเลยครับ
โอด็อกสไตล์ครับเวลาที่มันปั๊มแล้วเนี่ยกลวยมันจะลดลงนะครับเยอะมากนะ
โอ้โฮ
Booker นะเนี่ยแหละกลวยคุณเห็นไหมกลวยของของเดวิดเมื่อกี้ที่มันจะกว้างๆอ่ะของ
อืม ครับ
Booker จะแคบมากฮะ
อืม โอ้โฮแล้วกลายเป็นว่าโดน
ใช่
Old Dog Style ไปเลยครับตรงนี้
ใช่ครับเหลี่ยมหมาแก่
อื้อฮือ แล้วเอาเลยครับ เป็น หกต่อสี่ นะ ไม่ซ้อมพร้อมแข่งก็ยังถือว่ายังไม่พลาดมากครับ แต่ว่านั่นแหละครับ ต้องคอยระวัง Booker ตัวนี้ดี
เฮ้ยโอ้ยด้วยดี
ๆ นะ เหมือนจะโอ้โอ้โฮยัง ๆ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  แต่ตอนแรกนึกว่าจะลุยเลย โอ้ แล้วเหมือนแสกตรงนี้ไป แต่ว่าไม่ลงครับพี่แบงค์ แต่ว่า อืม ยังได้อยู่ครับ
ลูกลูกลูกต่อไปลงนะฮะไลฟลีลูกสองเรียบร้อยติด
โอ้
wide open นะ
แล้ว Wide Open ด้วยครับ
เฮ้ย
โอ้โฮ
Booker อย่างร้ายอะตัวเนี้ยบอกแล้วผมเชียร์ Booker
เน้นเป็นสองแต้มครับ เรียกว่ามาเรื่อย ๆ ครับตรงนี้ และ Doncic พยายาม pump fake และ อืม ส่งมาให้ทาง
ผมแบบผมไม่ได้แบบผมต้องยืนภาคแบบคู่เนี้ย
เอดีอยู่นะ โอ้โห โอ้ย โอ้ย ไม่ อืม เหมือนไม่ขึ้นครับพี่แบงค์โอ้แล้วส่ง
อืมเหมือนใจไม่ถึงอะแล้วเลี้ยงล้มไปหนึ่งทีแต่ติดเอาแล้วครับ heavily contest
อืม โอ้ ย อืม ยังได้ครับ ยังได้ครับพี่แบงค์ ยังไม่เสีย turnover ครับ ยังไม่เสียหายมาก แต่ต้องละเอียดกว่านี้ครับ ไม่ซ้อมพร้อมแข่ง เหมือนกับว่าจะเร่งจังหวะตัวเองไปหรือเปล่าครับตรงนี้ เอาเลยครับ ยังไงและ
เอาเลยเหรอ
step back โอ้ โอ้
เรียบร้อยครับโยนความกดดันให้ดาร์กดำทันทีเลยฮะ
ยเป็นสาม แล้วเป็นสามแต้มครับพี่แบงค์ โอ้โห ตอนแรกนึกว่าเหยียบเส้นครับที่ไหนได้ โอ้โห นอกพอดีครับ อาจารย์บอกว่านั่นนะครับ ยกมือสามแต้มโชว์เลยครับ
กรรมการแบบเห็นอยู่ข้างสนามครับติดนี่ครับมีติดเหยียดหยามนิดนึงครับภาพค้างนะ
โอ้โห อาจารย์บอกว่า replay ต้องค้างนิดนึงครับ ระบบถ่ายทอดสดแบบ delay นิดนึง แล้วก็นั่นแหละครับ กลับมาสู่เกมครับ โอ้ ตรงนี้โดน เก้าต่อหก ไปแล้วด้วยเวลาที่เหลือ สี่สิบสี่ วินาทีครับพี่แบงค์ โอ้ แล้วดูตัดสินใจแสกเข้าไปเลย โอ้ย ยังดีครับไม่เสีย turnover ครับ
ตอนนี้ไม่ได้นะครับต้องยิงอย่างเดียวนะฮะ
โอ้ ยิงแสกเข้าไปอีกพี่แบงค์โอ้แล้วเป็นสามแต้ม
ต้องเอาจนลงครับ เอาแล้วฮะ
นั่นเลยครับ เก็บบอลได้ครับ โอ้ แล้วดูครับ โอ้โห ดอนซิชผิว โอ้ แล้วตัดสินใจยิงเลย
โอ้โห
และรีบลอย โอ้โห คือ เหมือนเขาไม่เน้นเล่นกับเวลานะ ไม่ซ้อมพร้อมแข่งช่วงท้ายๆเนี่ย เขาจะอยากจะทำแต้มเพื่อที่จะขาดไปเลยครับ
อุ้ย
แล้วดู หมาแก่
เรียบลงด้วยเอาแล้วฮะอย่าบอกว่ามี
wide open เอ้า
intercept ในเกมนี้นะ
และ ยี่สิบสอง วินาทีครับ อ่ะ
ระวังนะ
เรียกว่า เรียกว่าน่าจะไม่มีปัญหาแล้วกัน
ใช่ครับน่าจะไม่มีปัญหา
แต่ ถ้าใช้ท่าไม้ตายไปเรื่อยๆครับ
ไม่แต่แต่ถ้าถ้าดังสองแต้มได้ก็ไม่มีปัญหาเลย
อืม แต่ถ้าทำสองแต้มได้ก็ไม่น่าจะมีปัญหา แต่ว่านั่นแหละครับ ด้วยความละเอียดที่เป็นบทเรียนจากเกมเมื่อกี้มาแล้วครับ อาจจะต้องใช้ท่าไม้ตายไปเรื่อยๆ แล้วตรงนี้ครับ หมุนหมุนหมุนนั่นแหละครับ และยิงเลยครับ wide open แล้วก็เรียบร้อยครับพี่แบงค์
โอ้โห
สามแต้มด้วยครับ
ฝังด้วย
โอ้เรียกว่า เรียกว่าย้ำแบบ อืม ตอกตะปูแถมไปอีกทีนึงครับตรงนี้
เสียงดังแก๊งเลยฮะตอกฝาโลง
และเรียบร้อยครับ สิบ สี่ต่อเก้า ครับตรงนี้ครับ เป็นขาข้างหนึ่งแล้วนะ ก้าวเข้าไปในโปรลีก
ใช่
NBA Infinite ของเราครับ ไม่ซ้อมพร้อมแข่งครับ
เตรียมไปแบบ
อืม
ไปคัดในวันพรุ่งนี้ได้นะฮะ
และแน่นอนครับเป็น Baymax เนาะพี่แบงค์ ตัวค่อนข้าง all around เลยครับ ทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ครับ
Baymax ไม่ว่าจะเป็นการ dribble การชูตสองแต้ม การ lay up หรือจะเป็นการสามแต้ม
ครับผม
โอ้ ทำได้หมดจริงๆ คล่องตัวมากครับ Baymax ให้เขาไปเลยเกมนี้ครับ ก็แน่นอนครับ ยังทีมดาร์กอะไรอะเนาะ เพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นหน้าที่ของทางเซนเตอร์ทางยานิสทาง เอ ดี อะไรไป แต่ว่าเอาละครับตรงนี้
แต่ แต่ถ้าเกิดผมผมเป็น
จำ
Booker ครับผมจะเอายานิส เพราะว่า Booker มันจะได้ buff floor general ของยานิสยิงแม่นขึ้นนะ
อืม อืม โอ้ และตรงนี้ครับ fadeaway เขียวสวยครับ สำหรับทาง Booker ครับ เปิดแผลไปก่อนครับ สองศูนย์ ดาร์กดำ
ครับผม
แต่มาดูทางด้าน Baymax ครับ โอ้โห ดูครับ คือต้องพะวงไปหมดเลยนะ เวลาเจอตัวแบบดอนซิช คือแบบว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนครับ จะสามแต้มหรือจะส่งให้เพื่อนโอ้แล้วดูพี่แบงค์
อุ้ย ลงด้วยโอ้โห
และเหมือนลงด้วย โอ้โห สามแต้มครับ
รู้มือจัดจัดครับ
กลายเป็นว่าพลิกมานำเลยนะครับ โอ้โห ตรงนี้ครับ Booker ครับ จะยังไงครับตรงนี้ เหมือนจะยัง คือเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแหละนะ แต่เพียงแต่ว่าเขาเป็น สอง แต้มเรื่อย ๆ
ใช่ฮะ
มันจะค่อนข้างที่แบบว่า
เวลาโดนสามมันจะโดน snowball อ่ะ
ไม่ไม่ทันการเท่าไร ใช่ครับ อา แล้วเนี่ยครับ สอง แต้ม โอเคครับ ได้กลับมาแล้วครับ ตรงดาร์กดำแต่ว่าตรงเนี้ยอืม
แต่ว่า ครับ
ถ้าโดนสาม
ครับพี่
แต้มอะพี่แบงค์ ใช่ ที่พี่กำลังจะสื่อ
คือคือจริงๆจริงๆแล้วอะ
อืม
Booker อะไม่ต้องเอาสามมันก็ได้ครับคือพยายามเน้นสองให้มันลงทุกลูกครับ แบบ
อาเน้นชัวร์เนาะ เน้นชัวร์
ใช่ครับแบบแบบประมาณแบบ snowball ไปเรื่อยๆปล่อยให้เขายิงมีโอกาสพลาดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็รอฉกฉวยความผิดพลาดจากเขาเอา
ใช่อะ
อืม
เรียบร้อยอย่างเงี้ยฮะอย่างเงี้ย
แล้วดูครับพี่แบงค์อ้าว แต่เหมือน lay up ไปโดน เอดี
นี่ครับสามแต้มครับเนี่ยโอ้โห
ครับตรงนี้ อื
ยิงไม่ทันครับแล้วไปโจกิต
ม โอ้แต่ แต่เหมือนแต่เหมือนโยคิช พี่แบงค์
เฮ้ย
โอ้ เอาแล้วครับ เบ่งกล้ามโชว์ไปแล้วครับตรงนี้ เนื่องจากว่า Nikola Jokic เนี่ยก็ได้เหมือนกัน
ใช่ฮะสามคะแนนครับไม่พลาดครับ
ทำได้เหมือน เอาล่ะครับ ตรงนี้ครับ ไม่ซ้อมพร้อมแข่ง อ้าว แล้ว อื้อฮือ โอ้ แล้วเหมือนชน โอ้ แต่มันไม่ไป lay up ด้วยตัวเองครับ อาจจะอยาก สาม แต้มมากกว่าครับตรงนี้
ใช่ครับอย่างนี้เป็นทางเลือกที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับสำหรับไม่ซ้อมแล้วเรียบร้อยเอ้า
โอ้ แล้วเหมือน Open Lay up ไปก่อนครับ โอเคครับ ลด gap ลงมาก่อนนะ เป็นเหลือ สอง แต้มครับ
นึกว่าเข้าไม่ทันนะเมื่อกี้ดูดิ
อื้อฮือ Open Lay up อื้อฮือ นึกว่าโดน เอ ดี แล้วครับตรงนี้ แต่ว่าโอเคครับ ยังได้อยู่ครับ Doncic ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องฉกฉวย เพลย์ที่ปะ ดาร์กดำเขาพลาดนะ
ใช่ฮะ
โอ้โฮ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่า ทางทีมของ Booker น่าจะได้เปรียบมากเลยนะ ทำ สอง ไปเรื่อย ๆ ครับ
ใช่ครับใช่ครับพยายามยิงสองไปเรื่อยๆครับ
อืม ก็ แต่ก็ต้องดูวิธีการเล่นครับว่าจะ อืม นั่นแหละครับ
หลังสกรีน
พยายามที่จะหลังสกรีนแล้วก็ โอ้ แต่เหมือนสีแดงครับพี่แบงค์ อย่าเอาล่ะสิครับ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
อันนี้ปัญหามาแล้วครับตรงนี้ครับ แล้วก็อาจจะเอาเท่าก่อนไหม ยังครับ ยังพยายามที่จะ
ไม่ขึ้นนะ
ส่งบอลไปมาอยู่ครับ ไม่รีบครับ ให้เบแม็กซ์ทำเกม และตรงนี้โยนกลับมาครับ แต่ว่าตรงนี้บุกตะลุยเข้าไปเลยและยังไง
อุ้ย
เอาแล้ว อ้าว
เรียบร้อยเลยฮะโอ้
โอ ย นั่นแหละครับ
้
โอ้โห โดน step back ง่ายๆเลยครับ เพราะคิดว่าจะเลี้ยงคุกวงในครับ สำหรับทาง โอ้ ดาร์กดำ
พลาดไปนิดนะ
เอาแล้วครับลำบากแล้วครับพี่แบงค์ และเหมือนกับว่าตรงนี้จะไม่ปล่อยให้ทาง โอ้ แล้วเหมือนเป็น light contest โอ้ โอเคครับ ยังดีครับ ยังดี ยังเป็นเก้าต่อแปด
ยัง
อยู่ครับด้วยเวลาที่เหลือสี่
ยังดีที่ลงนะ
ยังเหลือ สี่สิบแปด วินาทีครับ ยังเรียกว่า พอฟัดพอเหวี่ยงทั้งสองทีม แต่ว่าทางดาร์กดำเนี่ยผมมองว่า โดนสามแต้มไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้เลยครับตรงนี้ อย่าพลาดครับตรงนี้ครับ และทางเบแม็กซ์โอ้
แล้ว
แล้วดูไปครับพี่แบงค์
โอ้โห
โอ้โห เรียกว่ามึนหัวเลยครับ โดนชนใช้เวลาเพียง ห้า วินาทีเท่านั้นนะ ในการที่เข้าไปทำให้พลิกกลับมานำ สิบต่อเก้า ซึ่งตรงนี้ครับ เวลาเหลือ สี่สิบ วินาที ตรงนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่สำหรับดาร์กดำนะ ยิงต้องห้ามพลาดเลยครับตรงนี้ครับ
เป็นผมนะผมจะยิงสองแต้มฮะ
อืม แต่ว่าเหมือนเขายังไม่เลือกที่จะยิงเลยครับ อาจจะขอใช้เวลาให้คุ้มแต่ว่า
เอาเรียบร้อยฮะ
โอ้ เดี๋ยวครับ Wide Open แต่ว่าด้วยความที่เวลาเหลือ ยี่สิบห้า วินาทีครับพี่แบงค์
แต่เหมือนส่งโอกาสไปให้ทาง
การ อืม
ทีมของเบรแม็กหรือเปล่าฮะ
โอ้ ความได้เปรียบจะไปอยู่ที่ทีมของทางไม่ซ้อมพร้อมแข่งเลยนะ เพราะว่า
ระวัง alley-oop ด้วยนะ
ถ้าเขาเล่นกับเวลาแล้วเขาก็ทำแค่ สอง แต้มเนี่ยก็ถือว่าจบเกมเลยครับ โอ้ แต่ว่า แต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ความชัวร์ด้วยนะของทางไม่ซ้อมพร้อมแข่ง
อุ้ย ผมเห็นบ่อแล้วครับช็อตนี้เรียบร้อยเลยครับผมว่าแล้วฮะ
โอ๊ยซึ่ง Floater มาแล้ว แต่ แต่ว่าเหลือ เจ็ด วินาทีนะพี่แบงค์
เจ็ดวิได้เจ็ดวิได้ครับ
อาจอาจ อาจจะยังไม่ได้ ไม่ได้แย่มากครับ โอ้ แต่ตรงนี้ อื้อฮือ พอเห็นช่อง ผมว่าทาง ทางไม่ซ้อมพร้อมแข่งก็อาจจะไม่อยากยิงมากหรอก เพราะว่าเวลามันยังเหลือ แต่ว่า แหม คือตัวเองมันโดนนำอยู่ด้วยเนาะ ด้วยความที่ gap มันห่าง หนึ่ง แต้มครับ ซึ่งตรงนี้ Booker อาจจะต้องตัดสินใจแสกไปแล้วครับพี่แบงค์
เอ้ย
Moderate แล้วไม่ลงโอ้โฮ
เรียบร้อยเลยฮะ โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ โอ
ผ้มนึกว่าจะ alley-oop แล้วเมื่อกี้
กลายเป็นไม่ซ้อมพร้อมแข่งครับ อืม ผมก็นึกว่าจะ Alley-oop เหมือนกัน
โอ้โห พลาดไปนิดเดียวนิดเดียวจริงผมว่าซ้อมน้อยไปนิดนึง ซ้อมน้อยไปนิดนึงแบบว่ามุมแบบจังหวะห้าสิบห้าสิบเป็นแบบเหมือนจะติดงานกันด้วยครับทีมนี้
อืม ครับผม เหมือนเหมือนมันอยู่ที่
ซ้อมน้อยไปนิดนึง
แหม มันคือความละเอียดช่วง เพลย์ ท้ายจริง ๆ ครับ คือตอนแรกก็นำมาแล้วแหละ สิบเอ็ดต่อศูนย์ เนาะ แต่ว่าโอเค
ใช่
โอกาสมันอยู่ที่ไม่ซ้อมพร้อมแข่ง และอีกอย่างคือทางไม่ซ้อมพร้อมแข่งอะ เขา เขา Floater ไป แล้วก็เวลาเหลือ เจ็ด วิถือว่าเยอะอยู่นะ
เยอะเยอะเยอะมาก
ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ สำหรับการที่จะพลิกกลับมานำ แต่ว่า อืม ด้วยความที่แบบ ความละเอียดแหละความละเอียดก็คือกะว่าแบบเออใช้ข้อดี
ครับผมว่าอาจจะอยู่ที่ซ้อมกับเพื่อนด้วยแหละซ้อมน้อยเลย
ใช่ กะจะใช้ข้อดีของ Booker ในการยิงแสก แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Moderate มันก็ <tsk> โอกาสไม่ลงมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะ พอสมควร
เมื่อกี้ถ้าผมแบบว่าดูไม่ผิดนะผมว่าเขากดผิด คือ Booker เขาจะยิง
อืม
deep shot แต่ว่าตัวเขาอะไม่ได้หันหน้าเข้าหาแป้น มันเลยเป็นท่า ผมจะชอบเรียกว่าท่าโอริโออะมันจะหมุนตัวแล้วยิงอะ
อาก็เลยกลายเป็นกลาย
เออมันจะหมุนตัวแล้วยิงอะ มันก็เลยเป็นท่านั้นแต่ถ้าเกิดแบบว่าเขาปั๊ม
กลาย
heat situation อะ หน้ามันจะเข้าไปที่ห่วงแล้วพอพอหน้าเข้าห่วงอะกดยิงมันติด
อืม
dipping shot แล้วมันจะยิงติดฟ้า ติดฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ Booker
เรียกว่ากลายเป็นว่าผิดหลักสูตรนะ เลยเสียหายเลยครับ
ผิดหลักสูตรไปนิดนึง
เลยเสียหายเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดู replay กันสักครู่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะมารอดูคู่ถัดไปนะครับ
ได้เลยครับผม ให้คุณผู้ชมดู Replay